สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพี่น้อง มื้อนี้พามากินก้อยขมพี่น้อง ขมอย่างเดาเลยมื้อนี้ แกล้มมะระขี้นก ผักกับผักแกล้มก็หลายเติบอยู่ โหระพา เขือ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งใหม่ๆ มาพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เปิดพระท่านกินข้าวกินน้ำ ขอโทษขออภัยเด้อ ผู้ใดที่บ่กินดิบ ขออนุญาตเปิดต่อมรับรสจักหน่อยครับพี่น้อง สไปซ์อุบลคือเก่าล่ะ พอกินข้าวแซ่บ มาพี่น้องมา สายจวดสายจาดมาเด้อ คือเก่าหั่นล่ะ จวดพี่น้อง ของแท้พี่น้อง ของแท้ มาพี่น้องมาเด้อเนี่ย คำแรกแหกหมานเลย มะระขี้นก พี่น้องเด้อ ของแซ่บอยู่กับผู้มักพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วล่ะ 2 อาทิตย์แล้ว ลองมา ตับ